ดวงเมืองไทย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครึ่งปีหลัง ระวังปฏิวัติ รัฐบาลอายุสั้น นิติสงคราม ขอออกตัวก่อนว่ากระผมนั้นไม่ได้ถือข้างทางการเมือง และการเมืองคือการแสวงหาอำนาจ อำนาจที่ยิ่งใหญ่ คืออำนาจในการบริหารประเทศ อันเราปุถุชนคนธรรมดานั้น ต้องพิจารณาอย่างลึกซึ้ง ก่อนจะมอบอำนาจ ห้า นาทีบนปลายปากกา แล้วส่งคน ห้าร้อย คนนั้นเข้าไปเถียงกันเพื่อให้ผลประโยชน์ของพวกเขาลงตัว ดังนั้นคนที่มีปัญหาที่สุดบนแผ่นดินนี้คือคนไม่ถึง หนึ่งพัน คน ที่ออกมาเถียงกันเมื่อยามที่ผลประโยชน์ของเขาไม่ลงตัว โดยอ้างวาทกรรมเก่าๆว่าเพื่อประชาชน เพื่อประชาธิปไตย แค่นี้เอง อันตัวกระผมนั้นเพิ่งจบโหราศาสตร์ชั้นสูงมาจากครูโหร ยามว่างจึงพยายามลับคมวิชา ผิดบ้าง ถูกบ้าง อย่าถือสา ฝึกฝนไปนานๆเดี๋ยวก็เก่งเอง โปรดให้อภัยผู้น้อยด้วยครับ พื้นดวง ดวงเมืองไทย แผ่นดินนี้มีผู้มีบุญญาธิการปกป้องคุ้มครอง ดูแลให้ประเทศชาติดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย ขับเคลื่อนไปข้างหน้าด้วยดี เพราะมีหลักหนึ่งเสวยเทวีฤกษ์เป็นตัวยืนยัน แต่หลักนี้ส่งดาวเสาร์เจ้าเรือนลาภและการงานไปอยู่ในมุมเสีย ดาวเสาร์เป็นตัวแทนของประชาชนคนขายแรงงาน ลาภผลของคนไทยจึงออกไปในลักษณะหากินรายวัน ดิ้นรนต่อสู้พยายาม เพื่อการเลี้ยงชีพ และคนในครอบครัวอย่างปากกัดตีนถีบ ตั้งแต่ก่อตั้งกรุงรัตนโกสินทร์มาจนถึงปัจจุบัน ก็มีคนรวย ชนชั้นกลาง อยู่ดีกินดี มีสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศเห็นจะได้ แต่อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็กอดคอ อาการจนต่อไป เพราะดาวเสาร์อันเป็นตัวแทนของประชาชน ไปสถิตอยู่ในที่เสียตามดวงเมืองนั่นเองครับ หากดาวพฤหัสบดีเป็นตัวแทนของชนชั้นกลาง พ่อค้า นักวิชาการ คนที่มีการศึกษาดี ผู้บังคับใช้กฎหมาย นักการเมือง ดาวพฤหัสบดีดวงนี้ก็มาดักหน้าดาวเสาร์ ทับกันเกือบสนิทองศา เจตนาตอนวางเสาหลักเมือง คือต้องการให้ผู้มีอำนาจควบคุมเพลิงพง จัดเก็บภาษี เกณฑ์คนมาเป็นทหาร แต่เวลาผ่านมาหลายร้อยปี โลกมันเปลี่ยนไป ดาวพฤหัสบดีดวงนี้กลับมาให้โทษกับประชาชนคนหาเช้ากินค่ำ หรือคน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ ให้โทษเรื่องใดบ้าง เช่น ออกกฎหมายมาเพื่อควบคุมให้คนทำตาม แต่ตัวเองหาทางเลี่ยง แล้วมีวาทกรรมน่าฟัง เพื่อให้ตัวเองเล็ดรอดออกไปทางง่ามนิ้วได้ นี่คือพฤหัสบดีกับดาวเสาร์ที่ตั้งยันเป็นคู่ศัตรูกัน จนประเทศไทยนั้นมีกฎหมายที่ยิบย่อย ยืดยาวมากที่สุดอันดับหนึ่งของโลก การจัดเก็บภาษีแต่ละปี ผู้มีอำนาจก็พยายามเอาภาษีเหล่านั้น มาหั่น มาซอย ออกโครงการต่างๆ แล้วเอาเอกชน พวกพ้อง เข้าไปในโครงการนั้น เพื่อสร้างรายได้ให้กับคนในเครือข่ายของตนเอง นี่คือพฤติกรรมของพฤหัสบดีที่ขูดรีดเอากับดาวเสาร์คือประชาชนนั่นเอง ขออีกข้อสุดท้าย เพื่อไม่ให้ออกไปในเรื่องการเมืองมากไป ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนสุภักแปลว่า คนที่มีตำแหน่งหน้าที่ ข้าราชการต่างๆ ดาวพฤหัสบดีมีตำแหน่งมั่นคงทั้งข้างนอกและข้างใน แต่ดาวเสาร์มีตำแหน่งอ่อนแอ จะเรียกร้อง พูดออกไปมากเท่าไหร่ ก็ไม่เคยมีการเปลี่ยนแปลงจริง ประชาชน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ก็จนกันต่อไป ดาวพฤหัสบดีผู้มีอำนาจก็หากินบนหลังประชาชนต่อไป ตรงตามดวงเมืองนั่นเองครับ แต่หากเราจับอีกหลักหนึ่งมาร่วมพยากรณ์ ดาวพฤหัสบดีดวงนี้ก็ยังมีข้อดีอยู่มาก หากดูในเรื่องการบริหารประเทศของนักการเมือง ผู้เห็นแก่ส่วนรวมมาก่อน แต่ผลประโยชน์ส่วนตัวนั้นไม่โจ่งแจ้งมากนัก หลักนี้เสวยเทวีฤกษ์แสดงว่าความรู้ความสามารถในการบริหารประเทศข้าราชการประจำของกระทรวง ทบวง กรมต่างๆ ก็มีความรู้ความสามารถ ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำจุน ได้รับการดูแลช่วยเหลือ มีความสะดวกสบายเป็นอย่างดี ทั้งการทำงานเพื่อส่วนรวม และสวัสดิการของตนเองและครอบครัว นี่คือข้อดีของเทวีฤกษ์ แต่ก็ไม่ได้สม่ำเสมอ อาจมีปัญหาติดขัดบ้าง ดูแลไม่ทั่วถึงบ้างเป็นบางที ขึ้นอยู่กับว่าใครมีอำนาจในสมัยนั้นนั่นเอง แต่หลักนี้ส่งดาวพฤหัสบดี เจ้าเรือนสุภาพไปได้ตำแหน่งดีทั้งนอกและใน แปลได้ว่า แผ่นดินนี้ยังมีคนดี มีนายอินผู้ปิดทองหลังพระ เป็นผู้ปกป้องบ้านเมืองให้เดินไปข้างหน้าได้ทุกยุคทุกสมัย คนที่เป็นตัวแทนของดาวพฤหัสบดีเหล่านี้ คือ ปัญญาชน คนมีความรู้ เป็นผู้ใหญ่ในบ้านเมือง เป็นผู้นำทางศาสนา เป็นบุคคลในกระบวนการยุติธรรม ก็ยังเป็นผู้ที่ไม่ยินยอมให้นักโกงเมืองทำมาหากินบนหลังประชาชนได้อย่างง่ายดายเช่นกัน หากเราเอาอีกหลักหนึ่งมาร่วมพยากรณ์ หลักนี้เสวยเทวีฤกษ์ หมายความว่า ความไพบูลย์ ความเจริญรุ่งเรือง ความอุดมสมบูรณ์ของประเทศไทยนั้น ทรัพย์ในดินสินในน้ำ มั่นคงบริบูรณ์ ได้มาง่ายสะดวกสบาย แต่นั่นคือดีในช่วงแรก แต่ช่วงหลังทรัพย์สินเงินทองของประเทศนั้น จะถูกใช้จ่ายออกไปจนหมด กลายเป็นหนี้สิน ขาดดุลทางการค้า ค่าเงินมีปัญหา ต้นเหตุเพราะดาวอังคาร ซึ่งเป็นตัวแทนของ ทหาร วิศวกร ผู้รับเหมา พ่อค้า เจ้าสัวนายทุนใหญ่ผู้ใกล้ชิดทหาร ดาวอังคารอีกดวงมาจากภพมรณะ แปลว่านายทุนชาวต่างชาติด้วย คนเหล่านี้เข้ามากอบโกยหาผลประโยชน์จากทรัพย์สินของแผ่นดินไทย โดยใช้ตัวแทน นอมินีต่างๆ หรือเข้ามาแบบลับๆ ผิดกฎหมาย เป็นทุนสีเทาก็เป็นไปได้เช่นกัน ซึ่งก็ตรงตามดวงเมือง มีรัฐวิสาหกิจอะไรบ้างขณะนี้ที่ตกไปอยู่ในมือของทุนต่างชาติ เอาง่ายๆขึ้นทางด่วน เราจ่ายตังค์ให้ใคร นั่นก็คือผลมาจากดวงเมืองเช่นกันครับ คราวนี้สุดท้าย เราเอาหลักลัคนาเป็นตัวตัดสิน หลักนี้เสวยมหัทธโนฤกษ์ กุมดาวอาทิตย์เป็นบริวารและเป็นเจ้าเรือนปุตตะ ดาวอาทิตย์มีตำแหน่งดีทั้งข้างนอกและข้างใน ประเทศไทยจึงร่ำรวยเป็นเศรษฐีของโลก ต่อให้ปัจจุบันไม่ใช่ แต่ในอนาคตจะเป็นเช่นนั้นตามหลักโหรชั้นสูง จะร่ำรวยด้วยการลงทุนด้านพลังงานน้ำมัน พลังงานแสงอาทิตย์ มีการขุดค้นพบอัญมณี เพชรพลอย ทองคำ แร่ธาตุอื่นๆ ในอนาคต จะร่ำรวยด้วยการรักษาโรคอันแปลกใหม่ ทั้งศัลยกรรม และการเสริมความงาม หลักลัคนาส่งดาวอังคารอันแปลว่าทหาร ไปเป็นสุญญพาหะ เป็นเดชทางทักษะ แปลว่าแผ่นดินนี้มีทหารคือผู้เป็นใหญ่อันแท้จริง นำหน้าลัคนาอันคือดวงชะตาของประเทศ ลัคนากุมดาวอาทิตย์เป็นอุด ยกย่องราชาไว้เป็นจุดสูงสุดของประเทศ เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนทั้งชาติ เพราะดาวอาทิตย์เป็นตนุเศษ แปลว่าจิตใจของแผ่นดิน สังเกตดูไม่ว่ากี่ยุคกี่สมัย ใครทะเลาะกับใครคนไทยไม่ว่า แต่อย่ามาแต่สถาบันกษัตริย์ คนไทยส่วนใหญ่จะพร้อมหน้าพร้อมตากันออกมาปกป้อง นักการเมืองจะพูดว่า ประชาธิปไตย ประชาธิปไตย แต่จริงๆแล้วเราคือ ราชาธิปไตยมาตลอด เรามีราชาบวกประชาธิปไตย ถูกต้องตรงตามดวงเมือง ที่รัชกาลที่หนึ่งท่านวางไว้ทุกประการนั่นเองครับ เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ดาวพฤหัสบดีอันเป็นตัวแทนของ นักการเมือง ผู้ใหญ่ในบ้านเมือง นักกฎหมาย ขบวนการยุติธรรม สถาบันศาสนา เริ่มไม่ตั้งอยู่ในทำนองครองธรรม เพราะดาวพฤหัสบดีจอดดวงนี้ เปลี่ยนปูมเป็นมนตรีจรและเป็นดาววินาศด้วย โคจรเข้ามาเสวยโจโรฤกษ์ในเรือนการเงิน แปลว่า คนเหล่านี้เริ่มทำตัวมีปัญหา แสวงหาผลประโยชน์เข้าตน ทั้งทรัพย์สินของประเทศ และธุรกิจการค้าการลงทุนต่างๆ พยายามหาหนทางที่จะถอนทุนคืนนั่นเอง นิติสงครามก็เริ่มต้นจริงจังมากขึ้น มีนักกฎหมายออกมาฟาดกันตามหน้าสื่อมากขึ้น องค์กรอิสระถูกฟ้องร้องว่ากระทำตนไม่ยุติธรรม นักบวช อลัชชี ผู้แอบอ้างคำสอนพระพุทธเจ้าเริ่มออกมาให้เห็นมากขึ้น จนต้องมีการปราบปราม ฟ้องกันไปกันมา เพราะดาวพฤหัสบดีจร โคจรมาทับดาวเกตเดิมในพื้นดวง ดาวเกตก็ตรงตามตัว คือ จิตวิญญาณ ความเชื่อ เจ้าลัทธิ ต่างๆ กำลังจะถูกปราบปราม เพราะมีมฤตยูจร โคจรดักรออยู่ข้างหน้าด้วยนั่นเอง ในพื้นดวงมีดาวอังคารเป็นตัวแทนของดวงเมือง ซึ่งแปลว่าทหารก็ได้ ดาวอังคารอีกดวงมาจากเรือนมรณะ เหตุการณ์ในปีนี้จึงส่งผลกระทบต่อทหารโดยตรง ช่วงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวอังคารมรณะจร โคจรเข้าปะทะดาวราหูมนตรีเดิม และเป็นดาวลาภเดิม และปะทะดาวพุธสีเดิม จุดนี้แหละที่เป็นจุดกระตุ้น เพราะคนที่มีอำนาจให้คุณให้โทษกับผู้อื่นได้ ผู้บังคับใช้กฎหมาย เริ่มใช้เล่ห์เหลี่ยมกลโกงแสวงหาผลประโยชน์ใส่ตน ช่วงวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงนี้ให้ระวังการปฏิวัติ รัฐประหาร หรือนิติสงคราม เป็นช่วงเวลาที่พิสูจน์ความอดทนของทหารยิ่งนัก เพราะดาวหกดวงโคจรมาทับอังคารเดิม อันเป็นตัวแทนของดวงเมือง และเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับทหารโดยตรง แต่ปีนี้ดาวอังคารจร โคจรเป็นสีจร ทหารขยับตัวเมื่อไหร่ก็มีคนสนับสนุนส่งเสริมเมื่อนั้น หากช่วงวันนี้ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น เราก็จะเห็นแต่นิติสงครามตามหน้าสื่อ การฟ้องร้องเป็นคดีความกัน รวมทั้งรัฐบาลชุดนี้ก็จะโดนฟ้อง ต้องคำพิพากษาไปด้วย โดยมีปัญหาเรื่องเงินดิจิตอล และการแก้กฎหมายสกัดการรัฐประหารนั่นแหละ เป็นการสร้างความกดดันให้ทหารเคลื่อนไหวทั้งปี ช่วงวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวอังคารที่รับกระแสเสียของเดือนก่อนหน้ามา ช่วงนี้โคจรเป็นมรณจร โคจรเข้ามาในราศีพฤษภ ในขณะเดียวกันพฤหัสบดีจร ดาวตัวการให้โทษในปีนี้ โคจรไปทับดาวอังคารเดิม ซึ่งเป็นผู้กุมดวงชะตาบ้านเมือง และเป็นตัวแทนของทหาร ทับกันสนิทองศาเมื่อใด รอฟังเสียงเพลงรักชาติได้เลยครับ ช่วงวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐบาลชุดนี้มีโอกาสหมดอายุในช่วงนี้ได้เช่นกัน เพราะดาวพฤหัสบดีจรตัวการให้โทษ โคจรมาทับอังคารเดิมแบบสนิทองศา ดาวอาทิตย์เป็นอายุจร โคจรมาทับดาวจันทร์เดิมอันเป็นอายุเดิม ดาวจันทร์จร โคจรเป็นเดชจรมาผสม แปลว่ารัฐบาลจะเริ่มป่วยหนัก เรามีโอกาสได้ฟังเสียงเพลงรักชาติช่วงนี้ได้เช่นกันครับ